บ่ค่อยแข็งแรงปานใด ไปได้อยู่
เอาฮอดหว่างทุ่มนี่
พิธีจุดเทียนนะครับ พี่น้องประนมมือนะครับ
สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยา ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ พุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
มุสา
สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุสลาธัมมา อกุสลาธัมมา อัพยากตาธัม สัมปยุตตาธัมมา อทุกขมสุขายเวทนา อุปาทวายธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวายธัมมิโน อุปปัชจิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปสโม สุโข
คณะที่ 1 นะครับ พระมหาพุทธิวัฒน์นะครับ พุทธิภัทโทนะครับ พุทธพิสัยนะครับ พระพงษ์พิษนะครับ พุทธิญาณภัทโทนะครับ วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ขอกราบนิมนต์นะครับ
เณรเดี่ยวอยู่วัดบ่
อันอยู่สระกำแพงน้อยครับ มื้อนี้ไปงานนำกันอยู่ พวกไปส่ง
ป๊อกเข้าไป เสร็จให้ความรู้กับ
ที่ผู้ไปไหว
บ่ครบคน ครบ